เครียดฝังในซึมเศร้า เป็นแล้วหายได้ เพราะจริงๆซึมเศร้าเนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนหวัดทางจิตใจ
ค่ะ
หวัดเนี่ยรักษาตามอาการโรคหวัดเนี่ยคือถ้าไอก็กินยาแก้ไอ น้ำมูกไหลก็กินยาลดน้ำมูก
มีเสลดเป็นทันยาละลายเสมหะ
ละลายเสมหะพอกินยาตรงอาการปุ๊บหาย แต่ถ้าเจอกระตุ้นอากาศเปลี่ยนนู่นนี่นั่นกลับมาเป็นได้อีก รับเชื้อปุ๊บกลับมาเป็นได้อีก ซึมเศร้าเหมือนกับหวัดทางจิตใจคือเป็นแล้วหายได้ ซึมเศร้า มันจะเกิดกับคนที่แบบเคยพีคมาก่อน แล้วก็เคยจุดพีคแล้วตกเป็นกราฟแบบหัวทิ่ม
ทำไมถึงเป็นกันเยอะกว่าในยุคก่อน
คือจริงๆภาวะคนน่ะจะเป็นแบบนี้คือเวลาที่เราอะค่ะอยากทำอะไรเงี้ยโดพามีนมันหลั่งโดพามีนเนี่ยมันเป็นตัวสารสื่อประสาทนะคะ เป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำให้เราฮึกเหิมพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเลยจุดพีคมันเลยเสียสมดุลพอมันเลยจุดพีคเสียสมดุลปุ๊บมันเกิดภาวะซึมเศร้า คือกลายเป็นว่าไม่อยากทำรู้สึกแบบ ไม่อยากทำอะไรเลยอยากอยู่เฉยๆรู้สึกว่าแบบวันนี้ อารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ย ก็กินยาพอกินยาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะยาพอกินต่อเนื่องเนี่ยพอจะหยุดยาเนี่ยมันจะเกิดภาวะตอนถอดยาเนี่ยมันจะเกิด side effect
ดิ่งอีก
หงุดหงิดแล้วดิ่งกว่าเดิม ซึ่งแบบนี้ค่ะจิ๊บจะบอกเลยว่าคนที่เป็นซึมเศร้าเขามีงานวิจัย สารสกัดในตัว Holista With Probiotic นะคะเขาจะมีงานวิจัยในเรื่องของซึมเศร้าไว้เยอะเหมือนกัน ว่าคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยถ้าอยากจะถอดยาแล้วอยากจะหายเนี่ยหายได้ คือดิ่งก็ต้องแบบไปปรับเรื่องคลื่นตรงนี้
อ๋อ
ให้มันสมดุล เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะไปช่วยปรับ ก็คือถ้ากินยาซึมเศร้าอยู่หรือบางคนกินยานอนหลับ ก็สามารถกินตัว Holista With Probiotic ควบคู่ได้แต่ห่างกัน 30 นาที แล้วลอง test แบบนี้คือมีกลุ่มเป้าหมายค่ะ คือเขา test แบบนี้คือกินวิสนะคะวิสโปรไบโอติกตัวนี้กับยาซึมเศร้าแล้วก็ค่อยๆถอด
ค่ะ
คือลดลงใช่กินก่อนนอนห่างกันครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็ลดยาซึมเศร้าเนี่ยลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ยังกินตัวโฮลิซ่าวิสโปรไบโอติกกินต่อเนื่องไปแล้วสังเกตอาการ
ยาซึมเศร้า ค่ะ ค่ะ วิส
พอถึงจุดหนึ่งอ่ะจะสามารถถอดยาซึมเศร้าโดยไม่สวิงโดยไม่อารมณ์ดิ่ง แล้วกลับเข้าสู่ภาวะคนปกติได้
อ๋อ โอ
สามารถ้หายได้ค่ะซึมเศร้าหายได้แล้วไม่ใช่โรคที่แบบเป็นแล้วต้องกินยาตลอดชีวิตนะคะ มันมีตัวช่วยที่แบบถ้าเรารู้ว่าต้นตอคือคลื่นสมอง เรารู้ว่าต้นตอคือฮอร์โมนที่มันไม่ปกติ เราปรับที่ต้นตอแก้ที่ปัญหาก็ไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิตค่ะ